จะเอายกให้ไหม
อันนี้อาหารต้อนรับจากภูลังกาค่ะ
วางให้ ไข่อาหารป่า
เจ้าอาหารปลาเจ้าทอดไข่ใส่มดส้ม แต่ถ้าอูภาษากลางก็คือทอดไข่ใส่มดเปรี้ยวนะคะใช่ไหม
ใส่ ใส่ไข่
ไข่มดแดง
มดแดง
มดแดง
มดแดงทอดไข่ใส่มดแดง
คั่วแฮมไก่เมียง
คั่วแฮมไก่เมือง ภูลังกาพะเยาเจ้า พะเยาพี่น้องพะเยา อันนี้ขออนุญาตเว้นไว้ก่อนนะเจ้าคั่วไข่ใส่
เอาจานไหม เจ้าอ่ะค่ะ
คั่วไข่ใส่เนี่ยเพราะว่าโอเดสกินแล้วอย่าปากบึน
อืมค่ะ
เพราะว่ากินมดส้มไม่ได้แต่คั่วไข่คั่วอย่างเหรอ แฮมไก่นี่ได้อยู่
แฮมไก่
น้ำพริกตาแดงเปิดโชว์ด้วยจ้ะ
น้ำบุญจะเปาโอเดสไปเล่นน้ำจะไหนเหรอ
ฝ่ายคู่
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 สะพาน
ใครอยู่พะเยานะเจ้ามืดป้ากันเนาะ คั่วอย่างเหรอ
ฝ่ายคู่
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 ฝ่ายคู่อุ้ย
ไม่ควยคู่
จื้อกระเดินจื้อกระโดนละ
ไม่ว่าควยคู่
เดิน
สวยคู่
พี่จูมา
อ่าฝ่ายคู่มาก็ต้องมีคู่แล้วเรานอนที่อุทัยอะไรอย่างเงี้ยโครงโครงการ
ฝ่ายคู่
ฝั่ง
ดอยปังค่าดอยปังค่า
ฝั่งข้าง ไหนนั่งตรงนี้
พี่บอย
ดอยปังค่า
ดอยภูลังกา ขึ้น
ฮะ
ไหนนั่งตรงนี้
ปังอย่างเหรอแม่
ดอยภูลังกา ดอยภูลังกา
ดอยภูลังกาดอยปังค่า
อ่ะพี่บอยนั่ง
ไหนนั่งไหนนั่งไหนนั่งกล้อง
แล้วพี่บอยจะนั่งไหน
ฉันจะนั่งข้างๆใช่
ขดตะวายเอาค่ะ
อันนี้อันนี้
พี่จูล่ะ
รู้สึกแรงก่อน
น้ำพริกตาแดงก็
เอาเธอ ขึ้นไปบนเลย
อยากเหมือนกัน
น้ำพริกตาแดงเจ้า
วันนี้เป็น Exclusive
น้ำพริกนุ่มมันแบบนี้
Lunch
ก็เช้ามา
พี่จูมา
ไปไหนแล้วน้ำพริกเมื่อกี้นี่
เนี่ยคุณ
ก็มองเพราะว่าเห็นกระปุกน้ำพริก
อืม
ใช่
เจ้าหน้าที่แบบมีกี่คนที่
เออ
ไอ้
เนี่ย
สิบห้า
ฮะ
สิบหกสิบเจ็ดเอ้ยสิบสิบเจ็ดคน
เอาเอาแน่ๆครับคุณอยู่นี่นานหรือยังคะสิบเจ็ดเนาะ
สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดคน
เมื่อกี้สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเพิ่มไป
สิบห้าเฉพาะอัน
ไม่กินเหรอ
เจ้าหน้าที่อันนี้
แม่กินข้าวด้วยกัน
กินแต่ชูเบียร์แล้วเหรอยังนะมันนี่อ่ะ
มา เฮ้อเฮ้อขดไปโน่นหน่อยเลยให้คุณแม่เข้า
อ่ะค่ะ
เนี่ยเออ
แล้วก็
กินเถอะ กึ่งกับเรื่องพริกตาแดง
อยากลองอันน้ำพริก
เจ้าหน้าที่เป็นเรื่องน้ำพริกตาแดงเหรออาหาร exclusive มาก
อาหารป่าดีบะมีปีอ่ะ แกงปี
อืม
มันไม่มีไหนมดผู้ชายมากินข้าวกะ
อันนั่นกินมาแล้วเข้ามากิน
เขากินยอด
อืมเขากินยอดอย่างเดียวเนาะ
แล้วก็กินยอดจ้ะ อืม
เนี่ย
พอแฮม
เอาใจจอนนะบอกเธอบนว่าใจมือเหมือนงาม ไก่นี่ไก่มันเหนียวขนาดเนาะเป็นไก่ปลานี่
เดี๋ยวโดนจับกันหมดหรอก
ไก่เอามาทำในป่า
อืม
เขาเลือกไก่ป่าไม่ใช่ไปจับในป่า
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ขึ้นหลังรถไปเลย
จริงเปล่าอ่ะ
งานแม่ไหมไม่นั่ง
อุ้ยกลัว
อืมไปเรียกมาเข้ากล้องสิอยากดังไหม
ก็นั่งนี่ก็ได้เนาะ
หืม
อืมนั่งได้อยู่
นั่งนี่
อันนี้ที่เป็นในเป็นสอนนะคะ
อืมในบ้าน
คุณจูต้องมานั่งข้างยิ้มเนี่ย
เอาเอากล้องมานั่งนี่พอดีหน้าท่าน
อืม เห็นไหม
ภูลังกาสวัสดีเจ้า แม่ว่าเหรอ
แม่
ภูลังกา
ภูลังกาสวัสดีเจ้า
หัวเราะอย่างเดียว
ไหน
ไม่โหดอย่างเดียวอ่ะ
เขายังบอกเคยกล้องเดียว
อืม
หันเลยไว้หันเลยไว้หันเลย
ก็จะว่าที่นี่มีแต่ผู้หญิงนี่เนาะผู้ชายแบบมีสักคน
โอ้บมอยู่หลังปุ๊บ
ของดีภูลังกา
มันไม่มีถ้ำอย่างก่อเมื่อกี้นี่แนะนำอ่ะ
สัก
ทำสเกินนั่นก็ใครพูด
งามก่อถ้ำสะเกินเนี่ยกะ
งาม ถ้ำหลวงวะ
ถ้ำหลวง
ถ้ำหลวงสะเกินมียังแฮม
คุณจู่ไปนั่งตรงกลางเนี้ยเธอจะได้ออก
มีจุด มีผา
น้ำตก
น้ำตกอะไรคะ
น้ำตก
หาทาน
ผาทาน
มีน้ำไหม
ไม่ไหนกล่อมอ่ะ
อืม
กล่อมน้อยไหม เดี๋ยวฉัน
มีน้ำตลอดแต่ว่าหน้าฝนจะน้ำเยอะ
อืม
ทางกันหา เส้นทางขึ้นภูลังกา
ขึ้นไปหมไก่ก็น้ำตรง
ขอนางเอกเขานั่งหน่อย
โหอยู่นู่นนู่นก่อน อยู่ทางไปภูลังการีสอร์ทนู่นน่ะ
อ๋อ แล้วถ้ำเราไปไก่ก่อน
ถ้ำจากที่ที่ทำการตรงนั้นไม่ไกลเท่าไหร่
อืม
นี่โอเคนะฮะ ขอขอถ้วยหน่อยค่ะเจ๊
แต่นี่ไงนี่ก็ไข่
พี่ตรงให้ยังง้อมไหมเนาะ ง้อมแห่นี่พ่อกำกับข้าวที่นี่ไง
อยู่นี่ก็ง้อบ่มีคน
มันบน้อยนี่ก็งอก
เขาเรียกร้องเพื่อตัวเนี้ยนั่นอยู่หรอพี่ตรง
อะไรนะ
กะเพราอะไรนะวุ้นเส้น
เอาเส้นละ
กะเพราวุ้นเส้น
พักก่อนเนาะ เข้าเหลือมนี่ละเงียบ
กินทุกวันน่ะ เจอลมแต่ก็
ไก่